ชเรนทร์ จงยรรยงนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกลเบล็กหรือว่าพี่คิวค่ะ สวัสดีค่ะพี่คิว
ครับสวัสดีครับ
เอาล่ะวันนี้มองอาการของเซ็ตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็ยัง sideway เนาะ
ค่ะ
คือเรามอง sideway อยู่นะครับ ก็
อืม
ประเด็นใหม่ๆก็ยังไม่มีติดตามประชุมเฟดนะครับ ก็สิบหก
ค่ะ
สิบเจ็ด นะครับ ก็น่าจะเป็นคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้
อืม ค่ะ
นะครับ ก็หุ้นที่ฟอร์มเด่นๆก็จะเป็นหุ้นไซส์กลางๆหุ้นเล็กมากกว่าหุ้นใหญ่เนี่ยก็นิ่งๆ
ไซส์กลางเนาะ
ใช่ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยมีปรับน้ำหนักของ ฟุตซี่ Index ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันที่สิบเก้าครับ
อืม ค่ะ โอเค แล้วอย่างนี้มองกรอบพรุ่งนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
กรอบนะครับ ทางบล.โกเบกนะครับ
อืม
พรุ่งนี้เนี่ย เอ่อ เราให้กรอบนะครับ ยังเป็นแนวโน้ม sideway อยู่นะครับ แนวรับหลักๆนะครับที่ทางโบรกเราให้เนี่ยอยู่ที่
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
นะครับเป็นแนวรับหลัก ใช่ครับ
ค่ะ อืม
ก็ เอ่อ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ โอเค แล้วอย่างนี้มองหุ้นตัวไหนที่น่าลงทุนในช่วงนี้บ้างคะ
ก็ทางโบรกเรามองว่าหุ้นกลางนะครับ ค่อนข้างโดดเด่น
ค่ะ หุ้นกลาง
ที่ในเทคนิคค่อนข้างสวยก็จะมีวากับ ที แคป นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม ตัวไหนเด่นๆบ้างคะพี่
วากับ ที แคป ครับ
ว่า อ๋อ โอเค
ดับเบิลยู เอช เอ
โอ
กับ ทีแคป
เคพอดีว่าหูแว่วๆนะคะ
โอเคโทษที
W <laughs> ได้เลยค่ะ
โทษทีครับ ดับเบิลยู เอช เอ
อ่ะ ดูราคาให้หน่อยละกัน
ครับผม
ดับเบิลยู เอช เอ
ครับ ทางโบรกเราให้ไว้ที่แนวต้านอยู่ที่ สามบาท
ค่ะ
หกสิบสี่ นะครับ เป็นแนวต้านแรก
อ่า จ้ะ
นะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามบาทแปดสิบสอง นะครับ
ค่ะ
แนวรับอยู่ที่
ได้เลย
สามบาทห้าสิบ
ค่ะ โอเค ได้ค่ะ และอีกหนึ่งตัว
อีกตัวหนึ่งที แคป นะครับ
T-Cap
ก็เป็นแบงค์ขนาดกลาง
โอเค
นะครับ เอาขอโทษนะครับ ที แคป ไปไปลงกับ ที เอ็ม บี แล้ว ตอนนี้
น่าใช่
ที แคปไม่ได้มีแบงค์นะครับ ก็แนวต้านทางฝ่ายเราให้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับถึง
ค่ะ
สี่สิบ บาท
อืม
ครับ ก็ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เป็นไฮเดิมนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสขึ้นต่อถึงสี่สิบ
อือฮึ
บาท ครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบ
ค่ะ ได้เลย เอาล่ะ แล้วถ้าไปดูในตัวของ ที เฟก บ้างล่ะคะ
ทีเฟก นะครับ ทางวงเราก็ยังมองไซด์เวย์อยู่
อืม ไซด์เวย์
นะครับ ก็แนวรับแรกอยู่ที่ เก้าห้าห้า นะครับ เก้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
จุด แนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดค่ะ
ครับผม
อืม โอเค ทองคำต่อเลยค่ะ
ตัว Gold Spot นะครับ
ค่ะ
ตัว Gold Spot เนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่ายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้นะครับก็ค่อยๆ
อ่า
rebound กลับขึ้นมา ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับก็อาจจะค่อยๆไต่ขึ้นไปทดสอบบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อือฮึ
หกสิบ นะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ จุด
ค่ะ
ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับรับแรก
อือฮึ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
อืม
นะครับ รับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด ไม่ควรหลุดนะครับ
โอเค ไม่ควรหลุดนะคะได้เลยอ่ะพี่คิวดูตัวหุ้นให้หน่อยสิมีพี่ๆนักลงทุนถามกันเข้ามาอ่ะดูกันกุลให้หน่อยค่ะ
ครับผม กันกุลที่ขึ้นมาแรงๆรอบนี้ก็อย่างที่ข่าวไม่ไม่ทราบว่าข่าวตลาดในตลาดเนี่ยเขาได้ไปพูดนะครับใน
ค่ะ อืม
Analyst Meeting แล้วก็ Update นะครับ ว่าเขาจะไปทำกัญชา
ค่ะ
อืมคล้ายๆกับ เอส ที เอ ครั้งที่แล้ว เอส ที เอ ก็ลิงเนาะ
อือฮึ
นะครับ ก็พอพูดปุ๊บก็ราคาหุ้นก็ไล่ขึ้นมาเลย อย่างกันกุลเนี่ยก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่คล้ายๆ เอส ที เอ
ค่ะ
นะครับทางฝ่ายวิจัยนะครับ เรามองว่าน่าจะพักตัวก่อน
อือฮึ อ๋อพักตัวก่อน
นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยขึ้นไปค่อนข้างแรงพอสมควรแนวต้านหลักๆก็คืออยู่ที่สี่บาท
ค่ะ
แล้วก็ไปเทสสี่บาท แล้วก็ย่อลงมา
อืม
นะครับ ก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาไซด์เวย์อยู่ในแถวกรอบหนึ่งขอโทษนะครับ สามบาทเจ็ดสิบถึงสามบาทห้าสิบนะครับก็อาจจะอยู่กรอบนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมโอเคอ่ะได้เลยพี่คิววันนี้ครบถ้วนเลยมีถามตอบหุ้นด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านพี่คิวนะคะคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกลเบล็กนั่นเองนะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับ